ยายอัญชันเหิมหนัก ล่าสุด ลากบิ๊กออกมาด่ากลางเฟซบุ๊ก ยายอัญชันใช้เพจยายอัญชันแม่อีบิ๊ก เหิมเกริมแบบนี้บิ๊กควรจัดให้หน่อย อัญชันออกมาโพสต์กลางเฟซบุ๊ก เรียกทัวร์มาลงบิ๊กเกี่ยวกับเรื่องกี้เกิก และบิ๊กหลอกเอาสมบัติเมีย เอฟ ซี ไม่รอช้าเข้าไปถล่มเม้น จะพูดอะไรก็แยกแยะก่อนว่า อันไหนจริงอันไหนเท็จอันไหนสร้างเรื่องอันไหนคอนเทนต์ ที่ยายอัญชันมันบอกว่า มิจฉาชีพศีลเสมอกันเกลิกตุ้งติ้ง เกลิกหลอกเอาเงินเพื่อน ตุ้งติ้งหลอกเอาสมบัติเมีย แถมจะให้เบียร์ขายบ้านเอาเงินให้มันอีก มันบอกจะเก็บเงินไว้ส่งลูกเรียนคนละครึ่ง ตกลงมันจะไม่ยอมเสียเงินสักบาท แพรวพราวก็โดนมันทำลายชื่อเสียงโดนยกเลิกงานไม่ใช่น้อย ความเสียหายหลายล้านบาทเพราะปากมันกับเพื่อนกี้ของมัน สุดท้ายมึงใช่ไหมคือตัวบงการสนับสนุนให้อีกี้มาประจานแพรวพราว นี่คือโพสต์ของยายอัญชันที่ ด่าบิ๊กออกสื่อ และก็บอกว่า อีกี้เนี่ยถามมึงหน่อยทำไมมึงสนิทกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขนาดนี้ แถมตอนไลฟ์สดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็พูดถึงมึงเหมือนสนิทกันมากเลยนะ ไม่มีอะไรหรอกนะกี้กูแค่สงสัยปะกูมีสิทธิ์สงสัยใช่ไหมกี้มึงคิดไหมว่าอะไร ไม่มีสิทธิ์ใส่ไข่ ข่าวจริงจากวงไพ่ ก็คือ คุณเนี่ยออกมาโพสต์แบบนี้เข้าข่ายเป็นการหมิ่นประมาทเป็นการปรักปรำเขาเลยนะ ทั้งที่บิ๊กเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ออกมาพูดหรือ มาอธิบายเรื่องอะไรเกี่ยวกับกี้ เขาก็บอกอยู่ว่ากี้กับเขาไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัว กี้ทักมา ก็โอนเงินมาเปย์ค่าขนมให้เด็กๆในค่ายโตเกียวมิวสิก และที่พูดคุยกันก็พูดคุยกันผ่านแชทเพจ ไม่เคยเจอกันตัวต่อตัว และที่ยายอัญชันมันมาบอกว่า บิ๊กเนี่ยเป็นอีตุ้งติ้ง ก็หมายถึงว่าบิ๊กเนี่ยเป็นกระเทยใช่ไหม กระเทยที่มาหลอกเอาสมบัติเมีย แถมบอกว่าจะให้เมียขายสมบัติ จะบอกให้นะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยบิ๊กเขาก็บอกมาตลอดว่าสมบัติของเขาเนี่ยมีชิ้นไหนบ้างที่เขาหามาและมันเป็นชื่อเขาที่มีอยู่ในหลังโฉนด ก็เป็นที่ดินสิบสามไร่เป็นโกดัง แล้วก็เป็นคาเฟ่นาริตะคาเฟ่ แล้วก็เป็นบ้านสิบล้าน แล้วเขาเคยไปเอ่ยถึงสมบัติที่มันไม่มีชื่อเขาไหมคะ แล้วเขาก็บอกว่าสมบัติมันมีเยอะกว่านี้ เงินในบัญชีร้อยกว่าล้าน ทำไม ฝั่งของคุณเนี่ย คุณ คุณเป็นติ่งพอพอ คุณก็ไม่ไปบอกให้พอพอ เอาเงินมาแบ่งบิ๊กบ้าง สักสิบล้านก็ยังดี เงินตั้งร้อยกว่าล้าน แล้วที่คุณมาปักปำเขาว่าเขาเนี่ย เป็นมิจฉาชีพศีลเสมอกันกับเกลิกตุ้งติ้ง เกลิกหลอกเอาเงินเพื่อน ตุ้งติ้งหลอกเอาเงินเมียสมบัติเมีย และบอกว่าบิ๊กเนี่ยจะไปบังคับแพรวพราวให้ขายบ้าน บ้านสิบล้านนั้นมันเป็นบ้านของบิ๊ก คุณก็รู้ดี เขามีโฉนดและเขาก็เคยออกมาไลฟ์สดบอกว่าเขาใช้เงินเขาสร้างทั้งหมด และแพรวพราวก็ออกมาไลฟ์สดยอมรับแล้วว่าขายที่ดินให้บิ๊กจริง และเธอยังบอกว่าที่ผ่านมาไม่มีงานก็พึ่งพาบิ๊ก บิ๊กก็หางานหาเงินมาให้ บิ๊กไลฟ์สดเป็นพรีเซนเตอร์ก็ได้เยอะกว่าในตอนช่วงที่เธอไม่มีงาน เธอก็บอกว่าสมบัตินี้ที่ดินนี้ แม่เธอก็ขายให้บิ๊ก แล้วจะมาบอกให้บิ๊กขายแบ่งได้ยังไง แล้วบิ๊กก็ไม่เคยคิดจะขายสมบัติที่ยโสนะ เพราะบิ๊กก็บอกอยู่ว่าจะเอาไว้ให้ลูก แต่สมบัติส่วนไหน ที่ถ้าบอกว่าเงินร้อยล้านเนี่ยใช้หมดแล้ว บิ๊กก็บอกว่าให้ไปขายทรัพย์สินมาแบ่งบิ๊กสิ เพราะที่บอกว่าเงินร้อยล้านมันหมด ก็เห็นแปลเงินเป็นสินทรัพย์แล้วไม่ใช่หรอ ซื้อรถใหม่ป้ายแดงสองคันรวด ซื้อบ้านยี่สิบล้านบวก และยังจะมาบอกว่าไม่มีแบ่งบิ๊กได้ยังไง ตกลงเนี่ย ใครกันแน่ที่มันไม่ยอมเสียสักบาท คุณบอกว่า บอสหญิงที่คุณเชียร์เนี่ย โดนบิ๊กทำลายชื่อเสียง บอกว่าบิ๊กเนี่ยคือตัวการ เป็นเพื่อนกี้ที่ใช้กี้เนี่ยมาประจานและทำลายพอพอ และบอกว่าบิ๊กเนี่ยเป็นเหมือนหนึ่งในปากของกี้ เหมือนว่าบิ๊กเนี่ยยืมมือกี้มาทำลายพอพอแบบนี้หรอ บิ๊กเขาก็พูดอยู่ อันไหนจริงเขาก็พูด และเขาก็เคยยกมือสาบานแล้ว ว่าถ้าเขาพูดจริงก็ขอให้เขาเจริญขึ้น และตอนนี้ชีวิตเขาก็เจริญขึ้นจริงๆนะ ล่าสุดเขาก็จะทำแบรนด์ผลิตภัณฑ์ยาสีฟันออกมาขายแล้ว ล้านหลอด เอฟ ซี ก็รออุดหนุนกันเยอะแยะมากมาย ถ้าถามว่าเขาเป็นมิจฉาชีพเนี่ย เขาก็คงไม่อยู่จนสร้างให้มีอะไรมากมายเยอะแยะขนาดนี้หรอก หัดพิจารณาด้วย และการที่ยายคนนี้เหิมเกริมมากๆ มันทำให้ เอฟ ซี เนี่ยไม่พอใจนะ ก็คือ ถ้าจะพูดอะไร มันก็ให้นึกถึงความเป็นจริงด้วย แล้ววันนั้นเนี่ยที่พอพอไลฟ์สดหน้าศาล พอพออัดคลิปวิดีโอออกมาบอกว่าอยากจบทุกอย่าง ขอให้แฟนคลับ เอฟ ซี หยุดโต้กันไปกันมา แต่เขามาร้ายแบบนี้คืออะไร ใครกันแน่ที่ไม่หยุด หลังจากนั้นเนี่ยก็โดนตามแซะตามด่า ใช้คำว่าอาณาจักรแสงทอง แล้วของบิ๊กล่ะคืออะไร พวกคุณเนี่ยไปรุมคอมเมนต์ด่าบิ๊ก บอกว่าบิ๊กหลอกเอาสมบัติเมีย ก็เคยมีคลิปเก่าๆที่ขุดออกมา เมียก็พูดอยู่ว่าขายให้ ไม่ได้ออกเงินช่วยสักบาท บิ๊กซื้อเอง แล้วบ้านสิบล้าน ก็คือเงินของบิ๊กที่บิ๊กสร้างเอง แล้วมาตอนนี้คุณบอกว่า เขาเนี่ยคือเครือข่ายขบวนการของกี้ แล้วกี้ก็ยังไม่เคยออกมาพูดเลยนะ ว่าบิ๊กเป็นเครือข่ายกระบวนการของเขา จะทำอะไร ก็ดูด้วยว่ามันจริงหรือเท็จ เอฟ ซี ก็บอกบิ๊กว่าควรจัดการยายอัญชันเนี่ยขั้นเด็ดขาดนะ ยิ่งอยู่ยิ่งเหิมเกริมหนัก ลากมาแต่ละเรื่อง มาดิสเครดิตบิ๊กเต็มๆ และก็เหมือนว่าตัวเองเนี่ยรู้ทุกเรื่อง ด่าเขาช้ำทั้งที่เรื่องตัวเองเนี่ยยังเอาไม่รอดเลย บางเรื่องไปขุดขึ้นมา ก็ไม่เป็นความจริงทั้งนั้น และที่บอกว่าบิ๊กเนี่ยเอาเงินไปจ้างให้กี้มาด่าอดีตเมีย เพราะว่าแค้นฝังหุ่นน่ะ มันไม่เป็นความจริงหรอกนะ เพราะบิ๊กก็บอกอยู่ว่าส่วนมากกี้ก็จะโอนเงินมาสนับสนุนค่าขนมโตเกียวมิวสิก แหกหูแหกตาออกจากกะโหลกบ้างนะยาย ก่อนที่จะมาพูดอะไรให้คนอื่นเขาเสียหาย นี่ก็เป็นคอมเมนต์จาก เอฟ ซี ชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ของคุณยายอัญชันแม่อีบิ๊ก